เจาะขุมกำลังเชิงลึกเลือกตั้ง หกเก้า พรรคไหนสสย้ายเข้ามากสุดครับ ผมเฉลยก่อนเลยก็ได้นะครับ หลายคนคงพอเดาได้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าคงหนีไม่พ้นพรรคกล้าธรรมและพรรคภูมิใจไทยนี่แหละครับ แต่ว่าใครเนื้อหอมกว่ากัน ผมขอกักไว้ก่อนเดี๋ยวบอกทีหลังครับ เพราะว่าวันนี้มีสถิติกลางรายละเอียดเลยครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Rocket Media Lab ทำข้อมูลเชิงลึกแปลงเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายตลอดเลยนะครับ ตั้งหลักกันก่อนนะครับว่า Rocket Media Lab พบว่าเลือกตั้ง หกเก้า มีผู้สมัครสสแบบเขต สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีผู้สมัครจากพรรคเดิมจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน มีผู้สมัครที่ย้ายพรรค หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน และมีผู้สมัครหน้าใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน คลิปนี้เราจะเจาะที่ผู้สมัครสสเขตที่ย้ายพรรคก็คือก้อน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คนนะครับ เจาะลึกลงไปอีกเอาเฉพาะอดีตสสที่เคยชนะเลือกตั้งปี หกหก แล้วย้ายพรรคเนี่ยก้อนนี้จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด คนเท่านั้น ความน่าสนใจก็คือจำนวนสสหนึ่งร้อยเจ็ด คนที่ย้ายพรรคเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเอาจริงๆไปกองอยู่ที่สองพรรคเนื้อหอม คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมเป็นส่วนใหญ่ หรือจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยครับ โดยกรณีของพรรคภูมิใจไทยมีสสแบ่งเขตเดิมที่ย้ายพรรคมากที่สุดคือ ห้าสิบเก้า คนครับ คิดดูนะครับ จากสสหนึ่งร้อยเจ็ด คนที่ย้ายพรรคเนี่ยย้ายเข้าภูมิใจไทย ห้าสิบเก้า คน จาก หนึ่งร้อยเจ็ด มาภูมิใจไทย ห้าสิบเก้า พูดง่ายๆคือเกินครึ่งไปอีกครับ ส่วนอีกเกือบครึ่งเยอะเหมือนกัน ย้ายเข้าไปที่พรรคกล้าธรรมครับ คือมีอดีตสสแบ่งเขตเดิมย้ายพรรคไปที่พรรคกล้าธรรมมากถึง สี่สิบเอ็ด คน เอาเป็นว่าแค่สองพรรคนี้ก็รับอดีตสสแบ่งเขตย้ายสังกัด หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ ส่วนจะเรียกงูเห่าหรือไม่งูเห่า อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนจะคิดเอาก็แล้วกันนะครับ ข้อมูลอีกชุดที่ดีมากครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจภาพรวมการย้ายค่ายมากขึ้นในการเลือกตั้ง หกเก้า คือพรรคไหนบ้านใหญ่ไหลออก และพรรคไหนบ้านใหญ่ไหลเข้าไปมากที่สุด เช่นเคยนะครับ ข้อมูลชุดนี้ต้องขอบคุณ Rocket Media Lab ที่รวบรวมไว้เหมือนกัน ข้อมูลที่ Rocket Media Lab สรุปสถิติ แปดสิบหก ตระกูลบ้านใหญ่ทั่วประเทศไทย เพราะว่าเดิมทีในการเลือกตั้ง หกหก พรรคเพื่อไทยเคยมีบ้านใหญ่ เจ็ดสิบห้า ตระกูลมากที่สุดครับ แต่การเลือกตั้งรอบนี้เพื่อไทยลดลงเหลือ เจ็ดสิบ ตระกูลเท่านั้นที่อยู่กับเพื่อไทย ส่วนใหญ่นั้นย้ายไปพรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งในกรณีของพรรคภูมิใจไทย เดิมทีเนี่ยเคยมีบ้านใหญ่ สี่สิบแปด ตระกูล แต่ว่าพอรอบนี้การเลือกตั้ง หกเก้า จาก สี่สิบแปด ตระกูล เพิ่มเกือบเท่าตัวเป็น แปดสิบหก ตระกูลครับ โอ้โห พรรคภูมิใจไทยนี่เนื้อหอมจริงๆ แต่พรรคการเมืองที่น่าสงสารที่สุดในมุมว่าบ้านใหญ่ไหลออก หนีไม่พ้นพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติครับ Rocket Media Lab ระบุว่าเดิมในการเลือกตั้ง หกหก พรรคพลังประชารัฐเคยมี ยี่สิบหก ตระกูล ปัจจุบันเหลือ แปด ตระกูลครับ โดยมี สิบสอง ตระกูลจากพรรคพลังประชารัฐที่ย้ายไปบ้านกล้าธรรม แต่ที่น่าเศร้าอีกพรรคคือ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคือน่าเศร้ากว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะเดิมทีพรรครวมไทยสร้างชาติเคยมีบ้านใหญ่ยี่สิบตระกูลในสังกัดแต่เลือกตั้งรอบนี้เหลือเพียงแค่สองตระกูลเท่านั้นครับ ฟังดูแล้วไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับที่จะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเลือกตั้งหกเก้ารอบนี้คงจะเป็นฉากอวสานของพรรคทหารอย่างพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติจริงๆครับ ติดตามข่าวเลือกตั้งหกเก้ากับสำนักข่าว Today แคมเปญ Point of No Return ครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.